New Forza สามห้าศูนย์ จอ ที เอฟ ที ห้า นิ้ว ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สาม ปี ค่างวดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ของชาญยนต์ขาย Forza สามห้าศูนย์ ราคาเท่าราคาแนะนำ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ค่ะ ใส่ราคาเข้าไปเลย เงินดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ผ่อน สาม ปีตามที่ลูกค้าถาม ใส่ไป สาม ปี กดคำนวณเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินดาวน์จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ และก็ สาม ปีคือ สามสิบหก งวด ยอดเช่าซื้อที่เอาไปคิดดอก ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เหลืออยู่นั่นก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอกต่อปีอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ รวมแล้วเนี่ย ดอกทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ค่างวดต่อเดือนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาทค่ะ รวมเป็นเงินที่ต้องชำระอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เงินดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จะมีค่าทะเบียนพรบอยู่ที่ สองพัน บาท และประกันภัยรถหายคุ้มครอง หนึ่ง ปี อยู่ที่ สามพันห้าร้อย อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ลูกค้าจะต้องจ่ายวันรับรถนะคะ ค่างวดก็ตามที่เซลล์พี่นกคำนวณให้เลย